Apple เพิ่งเปิดตัว iPhone 17 ซีรีส์ใหม่ล่าสุด และอีกครั้งที่โลกเทคโนโลยีก็เต็มไปด้วยเสียงสรรเสริญ และคำพูดที่ผ่านการขัดเกลาจาก CEO ทิมคุกมันคือการออกแบบใหม่ทั้งหมด กล้องประสิทธิภาพเหลือเชื่อ ประสิทธิภาพระดับมืออาชีพในแพ็กเกจบางเฉียบ แต่ภายใต้ความวาววับนั้นเสียงวิจารณ์เดิมๆยังคงดังขึ้น การอัปเกรดที่จำกัดราคาที่เพิ่มขึ้นและระบบนิเวศแบบปิดที่ต้องการความจงรักภักดีมากกว่าการให้รางวัลแก่นวัตกรรม และนี่คือจุดพลิกผันทีมเทสลาของ Elon Musk กำลังเตรียมสิ่งที่ไม่ได้แค่แข่งขันกับ iPhone 17 แต่อาจยุติการครอบงำของ Apple โดยสิ้นเชิงในราคาเพียง 9,000 บาท ในที่สุด Tesla Pi Phone ก็ออกสู่ตลาด และสิ่งที่อยู่ภายในนั้นบ้ามาก ไม่ใช่แค่การออกแบบที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงที่คุณกำลังจะเห็น แต่ยังมีชุดของฟังก์ชันที่แก้ปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริงที่ Apple ยังไม่กล้าแตะต้อง ดังนั้นหากคุณต้องการทำลายทุกการอัปเดตที่ร้อนแรงที่สุดสมัครสมาชิกช่องนี้ สมาชิกที่ได้รับคุณค่าที่แท้จริงจากเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเสมอ 1. การตอบสนองทางอารมณ์ โลโก้ที่ผสานเทคโนโลยีและมนุษย์ นี่คือสิ่งที่คุณจะไม่พบใน iPhone 17 Series หรือสมาร์ทโฟนอื่น ๆ ในตลาดปัจจุบัน โลโก้เทสลาเรืองแสงที่แผงด้านหลัง ซึ่งเปลี่ยนสีตามบริบททางอารมณ์ของคุณ ในแวบแรกอาจดูเป็นเพียงความสวยงามหรือลูกเล่น แต่ให้เราตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นจริงจากมุมมองทางเทคนิค และประสบการณ์โลโก้เทสลาบน Pi Phone ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์คงที่แต่เป็นองค์ประกอบส่องสว่างที่ใช้เทคโนโลยี microLED สามารถแสดงสีได้หลากหลายผ่านการรวม RGB สี และความเข้มจะตอบสนองต่อ input ต่างๆ เช่น การแจ้งเตือน โลโก้เปลี่ยนเป็นสีเฉพาะที่คุณตั้งไว้สำหรับผู้ติดต่อที่มีลำดับความสำคัญคุณรู้ทันทีว่าต้องลุกไปหยิบโทรศัพท์ หรือไม่แม้จะวางอยู่ห่างออกไป 10 ฟุตนี่คือการรับรู้รอบข้างที่ไม่ต้องการความสนใจโดยตรง สถานะทางอารมณ์ Pi Phone ผสาน biosensor การตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจผ่านหน้าจอ การจดจำใบหน้า การวิเคราะห์ความเครียดด้วยเสียง input เหล่านี้ป้อนเข้าสู่ระบบ AI ที่พยายามเข้าใจสถานะทางอารมณ์ปัจจุบันของคุณถ้าคุณเครียดโลโก้ จะเปลี่ยนเป็นโทนสีฟ้าที่สงบโทรศัพท์กำลังพยายามให้ข้อเสนอแนะบรรยากาศที่ยอมรับบริบททางอารมณ์ของคุณ ขณะที่ iPhone 17 ปฏิบัติต่อทุกปฏิสัมพันธ์เหมือนกัน โดยไม่คำนึงถึงว่าคุณกำลังตื่นตระหนกเครียด หรือผ่อนคลายแนวทางของเทสลายอมรับว่าอุปกรณ์ของเราเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ทางอารมณ์ของเรา ซึ่งแตกต่างจาก Apple ที่จำกัดการปรับแต่งเทสลาไว้วางใจผู้ใช้ในการกำหนดค่าสีเฉพาะสำหรับผู้ติดต่อการแจ้งเตือนและช่วงเวลาต่างๆ โลโก้ยังทำหน้าที่เป็นตัวบ่งชี้สถานะที่ละเอียดอ่อนเช่นสีแดงเมื่อแบตเตอรี่ต่ำมากหรือแสงกระพริบเพื่อบ่งบอกถึงความเร่งด่วนเมื่อมีคนพยายามติดต่อคุณอย่างต่อเนื่องนี่คือการคำนวณรอบข้างในความหมายที่แท้จริงหากคุณคิดว่าเทคโนโลยีควรรับทราบและตอบสนองต่อบริบททางอารมณ์พิมพ์เทสลาชนะในความคิดเห็น 2. สถาปัตยกรรมการแสดงผลคู่กำหนดนิยามใหม่ของการมัลติทาสกิ้ง iPhone 17 ยังคงทำงานบนกระบวนทัศน์เดียวกับที่เราใช้มา 17 ปี หากคุณต้องการตรวจสอบเวลาหรือการแจ้งเตือนคุณต้องเปิดโทรศัพท์ทั้งหมด Pi Phone ท้าทายสิ่งนี้ด้วยจอแสดงผลรองแบบ Always On จอแสดงผลรองขนาด 2.1 นิ้วนี้ ถูกรวมเข้ากับแผงด้านหลังมองเห็นได้เสมอเข้าถึงได้เสมอ และใช้พลังงานน้อยที่สุดสิ่งที่น่าสนใจคือจอแสดงผลนี้ทำงานเป็นอิสระจากหน้าจอหลักขับเคลื่อน โดยโปรเซสเซอร์พลังงานต่ำเฉพาะ ซึ่งสร้างสถาปัตยกรรม 2 ระดับ โหมดพลังงานสูง และโหมดพลังงานต่ำพิเศษสำหรับการรับรู้รอบข้างอย่างต่อเนื่อง การใช้งานจริง ความเป็นมืออาชีพ ในการประชุมที่โทรศัพท์คว่ำหน้าอยู่การแจ้งเตือนลำดับความสำคัญ จะแสดงบนหน้าจอรองคุณเหลือบมองอย่างสุขุม และตัดสินใจได้ว่าสามารถรอได้หรือไม่ การสร้างเนื้อหา จอแสดงผลรองทำหน้าที่เป็นช่องมองภาพขณะที่คุณถ่ายวิดีโอ ภาพถ่ายด้วยระบบกล้องหลักที่ดีที่สุด ด้านหลัง คุณไม่ต้องแลกคุณภาพของภาพเพื่อความสะดวกในการมองเห็นตัวเอง การประหยัดแบตเตอรี่ สถาปัตยกรรมพลังงานต่ำช่วยให้เข้าถึงข้อมูลถาวร โดยไม่ต้องเปิดใช้งานจอแสดงผลหลัก ซึ่งสามารถขยายอายุการใช้งานแบตเตอรี่ โดยรวมของอุปกรณ์ได้ 15-20% รูปแบบการโต้ตอบใหม่ การตอบกลับข้อความด่วน การควบคุมเพลงพอดคาสต์ และข้อมูลการติดตามการออกกำลังกายสามารถเข้าถึงได้ โดยไม่ต้องปลดล็อกอุปกรณ์การลดภาระความรู้ความเข้าใจนี้สามารถวัดได้ เทสลายอมรับว่าผู้ใช้ต้องการทั้งการออกแบบระดับพรีเมียม และการแสดงออกส่วนตัวหากคุณคิดว่าข้อมูลที่จำเป็นเข้าถึงได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องปลุกโทรศัพท์ของคุณ จะเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานประจำวันของคุณพิมพ์ Tesla Display ในความคิดเห็น 3. ความท้าทายด้านการออกแบบภายนอก พลังงานแสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์แบตเตอรี่ ในขณะที่ iPhone 17 ยึดติดกับรูปลักษณ์สี่เหลี่ยมคม Tesla ได้ออกแบบความโค้งที่ละเอียดอ่อนข้ามพื้นผิวด้านหลังทำไม เพราะฝังอยู่ใต้ความโค้งนั้นคือชั้นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ฟิล์มบาง ใช่ผิวชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ ความหมกมุ่นของ Apple ในการทำให้อุปกรณ์บางลงได้จำกัดความสามารถในการรวมโซลูชันพลังงานที่ยั่งยืน แต่เทสลาใช้ประโยชน์จากความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อรวมไมโครเซลล์แสงอาทิตย์ที่มีพื้นผิวนาโน เพื่อเพิ่มการดูดซึมสูงสุดแม้ในแสงทางอ้อม นั่นหมายความว่าคุณสามารถทิ้ง Pi Phone ไว้บนโต๊ะคาเฟ่หรือแผงหน้าปัดรถของคุณ และมันจะหยดประจุตลอดทั้งวันโดยที่คุณไม่ต้องเสียบปลั๊กนี่ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับอนาคต แต่เกี่ยวกับการประหยัดเงินจริง และลดการพึ่งพาอุปกรณ์เสริมราคาแพงของ Apple วิศวกรของเทสลาออกแบบผิวพลังงานแสงอาทิตย์ โดยคำนึงถึงความทนทานวางไว้ใต้กระจก Gorilla Vitus 3 ชั้นป้องกันโทรศัพท์ จึงไม่เพียงแต่ดูล้ำยุคแต่ยังรู้สึกทนทานพร้อมใช้การท้าทายด้านการออกแบบภายนอก ผิวชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ยุติปรัชญาความบางของ Apple ความหลงใหลอย่างต่อเนื่องของ Apple ในการทำให้อุปกรณ์อย่าง iPhone 17 ซีรีส์บางลง และเบาลงได้กลายเป็นจุดอ่อนทางวิศวกรรมที่สำคัญ มันได้จำกัดโอกาสในการรวมโซลูชันด้านพลังงานที่ยั่งยืน และเป็นอิสระเข้ากับดีไซน์ระดับพรีเมียม แต่ Tesla Pi Phone ท้าทายปรัชญานี้ด้วยการออกแบบที่เน้นความโค้งมนละเอียดอ่อนบนแผงด้านหลัง ซึ่งฝังอยู่ใต้พื้นผิวคือชั้นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ฟิล์มบาง หรือที่เรียกว่าผิวชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ Micro PHOTOVOLTAICS เทคโนโลยีเบื้องหลังการชาร์จฟรี เทคโนโลยีที่ใช้ใน Pi Phone แตกต่างจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่บนหลังคาบ้านอย่างสิ้นเชิง มันคือการบูรณาการ Micro PHOTOVOLTAICS ไมโครเซลล์แสงอาทิตย์ เข้ากับวัสดุของตัวเครื่อง วัสดุฟิล์มบาง THIN Film Material แทนที่จะใช้ซิลิคอนแบบแข็งและหนาเทสลาใช้เซลล์แสงอาทิตย์ที่ผลิตจากวัสดุฟิล์มบาง ซึ่งสามารถโค้งงอได้ตามรูปทรงของตัวเครื่องทำให้ไม่เพิ่มความหนาหรือน้ำหนักอย่างมีนัยสำคัญ การดูดซับระดับนาโน NanoBSOPTLN วิศวกรได้ปรับพื้นผิวของเซลล์ในระดับนาโน เพื่อเพิ่มการดูดซึมแสงสูงสุดแม้ในแสงทางอ้อมหรือแสงสลัวนี่คือหัวใจสำคัญ การชาร์จจะไม่หยุดนิ่งเมื่อคุณไม่ได้อยู่กลางแดดจัด แต่จะเกิดการหยดประจุ Trickle Charge ตลอดทั้งวันไม่ว่าโทรศัพท์จะวางอยู่บนโต๊ะทำงานในคาเฟ่หรือบนแผงหน้าปัดรถ ความสามารถในการชาร์จตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนี้ คือการทำลายข้อจำกัดที่สมาร์ทโฟนทั่วไปเผชิญ มันทำให้คุณเป็นอิสระจากการพึ่งพาปลั๊กและอะแดปเตอร์ การต่อต้านระบบนิเวศแบบผูกขาดของ Apple คุณสมบัตินี้ไม่ใช่แค่มิติทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่เป็นอาวุธทางเศรษฐศาสตร์ที่พุ่งเป้าไปที่รูปแบบธุรกิจของ Apple อิสระทางการเงิน iPhone บังคับให้คุณต้องซื้ออะแดปเตอร์และสายชาร์จราคาแพง เพื่อเข้าถึงประสิทธิภาพสูงสุดผิวชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ของ Pi Phone เสนอพลังงานสำรองที่ฟรีและถาวร ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายต่อเนื่องในระบบนิเวศอุปกรณ์เสริมของ Apple นี่คือการประหยัดเงินจริงสำหรับผู้บริโภค ความเชื่อถือได้และการเข้าถึง สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือผู้ที่ต้องเดินทางบ่อยความสามารถในการชาร์จตัวเองได้ฟรีนี้ ให้ความเชื่อถือได้ในยามฉุกเฉิน มันคือการทำให้เทคโนโลยีที่จำเป็นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยไม่ถูกจำกัดด้วยโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้า ดีไซน์ที่ทนทานกว่าความบางเฉียบ ในขณะที่ Apple มักจะแลกเปลี่ยนความทนทานของแบตเตอรี่กับความบางของเครื่องเทสลาผสานรวมความสามารถใหม่นี้ โดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่งผิวพลังงานแสงอาทิตย์ถูกวางไว้ใต้กระจก Gorilla Vitus 3 ชั้นป้องกัน ซึ่งหมายความว่าโทรศัพท์ไม่เพียงแต่ดูล้ำยุคเท่านั้น แต่ยังทนทานต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยม คำถามคือ หากคุณมีทางเลือกระหว่างโทรศัพท์ที่ระบายน้ำเร็ว และล็อกคุณไว้กับอะแดปเตอร์ราคา 29 ดอลลาร์กับโทรศัพท์ที่ชาร์จตัวเองได้ฟรีในทุกๆวันคุณจะไว้วางใจใครมากกว่ากัน เทสลากำลังพิสูจน์ว่าการออกแบบที่ยอดเยี่ยมไม่จำเป็นต้องหมายถึงความผอมบางเสมอไปแต่มันหมายถึงการรวมพลังงานอย่างชาญฉลาด ที่ให้ประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ใช้ หากคุณเห็นด้วยว่าการชาร์จด้วยตนเองคืออนาคตวางคำหลักพลังงานแสงอาทิตย์ในความคิดเห็น สรุป iPhone 17 Series เป็นอุปกรณ์ที่ดีพร้อมการอัปเกรดแบบเดิมๆ แต่ Tesla Pi Phone ไม่ได้แข่งขันกับ iPhone 17 ผ่านสเปคที่ดีกว่าในหมวดหมู่ดั้งเดิมมันแข่งขัน โดยการแนะนำความสามารถประเภทใหม่ทั้งหมดที่ 9,000 Pi Phone ไม่ได้มีราคาถูกกว่า iPhone 17 Pro Max ที่ราคา 38,000 เท่านั้น แต่ยังแสดงถึงข้อเสนอคุณค่าที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ความสามารถมากขึ้น อิสระมากขึ้น การรวมที่กว้างขึ้นทั้งหมดในราคาเพียงเสี้ยวเดียวของต้นทุนนั่นไม่ได้แข่งกับ Apple นั่นคือการกำหนดนิยามใหม่ของตลาดทั้งหมด คุณคิดว่า Tesla จะชนะ Apple หรือไม่ วางความคิดเห็นด้านล่าง ขอบคุณที่รับชม และเราจะพบคุณในวิดีโอหน้า